มาเลยจ้าเรื่องราวดราม่านะคะ
จ้ะ
กับละครโลกหมุนรอบเธอเออ
เออ แม่หมุนได้หรือเปล่า
วู้
เออ
วู้วู้
เออ เรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันอีเจ๊
ยังไง
อีเจ๊เคเล่ามาอีกแล้วจ้า ดาราหนุ่มไฟแรงเฟอร์ ปาดหน้าพรีเซนเตอร์ฉ่ำ แต่ยังไงรู้ไหม
ยังไง
โดนแบรนด์ดังตอกหน้า
อุ้ยแรงมากเรื่องนี้นะคะก็บอกเลยว่าแรงเหมือนกันแต่เป็นแรงแบบหวานๆอ่ะ
โอ้ย อ่ายังไงจ๊ะ
สาวมิ้นนะจ๊ะชลิดาเนี่ยเขาตอบแล้วว่าทำไมต้องรอผู้ชายที่ชื่อว่าภูผาเตชะนรงค์
อ่า อ่า โอ๊ปส์ พร้อมแล้วก็
เริ่มเลยวู้
เริ่มเลย เรื่องแรกยังไง
เออ ดราม่า
โลกหมุนรอบคุณปูนหรือเปล่า
หมูเด้งให้หมูเด้งหมุนรอบฉันพอโลก
<laughs> เป็นแม่หมูเด้ง
เออ
เออ
ฉันไม่เน้นโลกเออ
เออ
เรื่องราวดราม่านี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ละคร on air ไปมันมีหลายเรื่องมากเลยใช่ไหมฟีเออมาอูหนังไงบ้างนะเรื่องราวอ่ะเออ
เยอะมาก ก็จุดเริ่มต้นของละครเรื่องนี้เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าพี่แอนเนี่ยเป็นผู้จัดละครเรื่องนี้
เออ เออพูดเป็น เออนึกว่าเป็นคนเขียนคนเขิน
คุณแอนทองประสมเป็นคนแบบจัดละครเรื่องนี้เป็นคนเขียนบงเขียนบทต่างๆ
เออ เออ
จริงๆก็มีเบื้องหลังเนี่ยก็คือทางคุณเอ
ที่จริง
และก็อ่าพี่แอลนี่แหละเป็นคนที่ดูแลเรื่องของบทเรื่องของต่างๆ
ค่ะ
ทีนี้แหละ
อ่ะ
พอหลังจากออกมาปุ๊บ หลายคนก็สนใจไง เอ้ย โปรโมทมันน่าดูมากเลยนะ เรื่องนี้มีเจมส์จิรายุเล่น เรื่องนี้มีมีเมมลเอ่อ เลโบเมลดา
เออ
เมมลดางงเลย
โบเมลดาไอซ์พาริส
มีโบเมลดาอ่า แล้วก็มีเกรทวรินทร์
เออเดี๋ยวขอขอย้อนนิดนึงขอเบรกนิดนึง
คือเรื่อง เออ
พี่เอพี่เอก็คือแฟนพี่แอนเออ
อืม ถูกต้อง นั่นแหละ อ่ะ พอเรื่องนี้เห็นดาราดาราดังเนี่ยเขามาเล่นกันหลายคนก็จับตาว่า เอ้ย มันคงสนุกแน่ๆเลย เพราะว่าเรื่องราวมันเกิดตั้งแต่ตอนที่ทั้งสามคน
อ่ะ
คุณเจมส์
ค่ะ
คุณโบ คุณไอซ์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่าเป็นเด็กต่างจังหวัดก็มาต่อทรงต่อสู้มีความฝันเป็นของตนเอง
ค่ะ เออเพื่อนกันเพื่อน love เออ เออ เออในเมืองกรุง
อ่าพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเรียน high school
อ่ะ high school
เออ พอเริ่ม high school เท่านั้นแหละจ้ะ
อ่ะ
เริ่มมีดราม่าเลย
ดราม่าเลยเพราะว่า
เพราะว่าชุดเนี่ยคล้ายๆกับซีรีส์ดังที่เกี่ยวเรื่อง
สิ่งเออใช่ เออ
high school ว่า
เออ
เฮ้ย ไปคอปปี้มาหรือเปล่า
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจเออ
เอ อ ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ก๊อปปี้จริงๆ
แรง
คือชุดมันจริงๆชุดนักเรียนมันก็คล้ายๆกันไหมพอเป็น high school ชุดมันก็แบบรูปประมาณนี้แหละอ่า
เออ
ก็เป็นดราม่าอันดับแรก
เออ อันหนึ่ง
พอหลังจากนั้นปุ๊บเธอก็มีดราม่าต่อใน อี พี ที่สิบประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเออ
เออ
อยู่ช่วงๆนั้นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณช่วงนั้นแหละ
ยังไง
เป็นเรื่องราวที่เติบโตขึ้นแล้ว
เออ
พออ่าพระเอกนางเอกก็คือโบเมลดาเจมส์แล้วก็ไอซ์เนี่ยเขาเติบโตขึ้นต่างคนเนี่ยต่างแยกย้ายกันไปเติบโตอ่าแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่คุณโบเมลดานี่แหละ
เออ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  เออ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
โบเมลดานี่แหละเออต้องมาร่วมถ่ายโฆษณากับคุณเจมส์จิรายุซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่
เออเออเออ เออช็อตไหมช็อตไหม
เออ ซึ่ง มันซีนตรงนี้คือมันฉ่ำตรงที่ว่ามันเป็นซีนที่ต้องลงอ่าง
เออ เออเห็นแล้วเออ
ต้องลงอ่างก็ต้องมีความ
อ่างซ่า
แนบชงแนบชิดเออทีนี้หลายคนวิจารณ์จ้า
แอปชิดอืม เออ
หลายคนวิจารณ์จ้าว่า เฮ้ย มันดูหวือหวาเกินไปป่ะ
เออมาก
มันดูหวือหวาเกิน
มากกว่าละคร
เออ มันดูหวือหวาแล้ว มันเป็นละครอีกแบบหนึ่งของเพื่อนบ้าน
เออ เอออาบอบนวดแล้วหนึ่งเออ
เออ อ่าคนก็เลยแบบจับตามองกันมากว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
อ่า ทีนี้มันมัน
เออ
มันดูแบบโอเวอร์เกินไป
เออ
พอเสร็จแล้วปุ๊บ วันต่อมา อ่า ทีนี้แหละมันยิ่งดราม่าเข้าไปใหญ่
อืม
เพราะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนในเรื่องระหว่างคุณโบเมลดากับคุณเจมส์จิรายุมันเกินขั้นเกินตอนเกินเลยเพราะมันมี
อ่ะ
something กัน
เนื่องจากว่าโบเนี่ยแต่งกับเกส
ถูกต้อง
อ่ะ
คุณพอล
ละ
คุณพอล
คุณพอลส์แต่ทีเนี้ยคุณเกสเนี่ยเกสเนี่ยโบไอซ์เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันเอาง่ายๆว่าโบเนี่ยไปแอบแซบกับเพื่อนผัว
เออ อืม ใช่ เออ
เออ
จริงๆก็คือผัวเนี่ยก็คือเป็นรุ่นพี่ที่คุณโบเนี่ยเขาแอบชอบมานานแล้ว
เออ
เขาแบบ
เออ
เป็นเราเราก็ดีใจเนาะ คือได้แต่งงานกับคนที่เรารักใช้ชีวิตครองครอบครัวครอบครัวแต่ ชาวเน็ตงงไงว่าเอาก็อยู่กันมาตั้งแต่เล็กจนโตเนาะไม่เปิดเผยจิตใจว่าเออ
เออ ทำไมไม่ได้กัน เออ
I love you เด้อ
เออ
เออแต่พอมาพอมาแบบใกล้ชิดกันปุ๊บ
ทำไมไม่ได้กัน
ความสัมพันธ์มันเริ่มขึ้น
อืม เออ
ก็มาได้กันตอนที่มีสามี
ซูซ่า สามีแล้วเออ
เออ งงไปเลยชาวเน็ตสาบสนั่น
ไม่ เพราะว่าคนเราอะความตัณหาอะ
ความเลี่ยนงุ่น
เออตัณหามันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเธอ
เรามีไหม
มีมีตัณหา
เออ เออ เขาเรียกว่ามีกิเลส
อืม อ๋อกิเลส
เขาเรียกมีกิเลส
ตัณหาอู้อยากเสียอู้
หลาย <laughs> หมายถึงว่าเล่นเล่นเออ
<laughs> อ๋ออ๋อโอเคเออ
หลายคนก็เลยมองว่า เอ้ย บทมันดูแปลกๆ
เออ
ทำไมถึงเขียนบทให้พระเอกดู ดูแบบฉีกออกจาก เขาใช้คำว่าฉีกออกจากขนบพระเอกที่เคยมีมาเอาจริงๆ
เออ
คือพระเอกรูปแบบนี้ใน ในตัวละครเราไม่เคยเห็นในบ้าน บ้านเมืองไทยบ้านเราบ้านเมืองไทย
บ้านเราบ้านเราเออ
คนเสพเขาก็เลยน่าจะแบบยังไม่ชิน
อ่า
แต่ แต่ต่างประเทศนี่คือบอกเลยว่าเขาทำรูปแบบนี้กันฉ่ำ
เออแซบแอบแซบฉ่ำอู้เมียแอบแซบแม่แอบแซบฉ่ำแม่เมียผัวเต็มไปหมด
เออ เขาทำรูปแบบนี้กัน อ่า ซึ่ง เรื่องจริงก็มี อ่า
จริงเอ
แต่แค่ไม่ได้แบบ
อ
ไม่ได้ออกมาถูกเปิดเผย ทำให้
อืม
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไป ทั้งสองแง่มุม อ่ะ พูดอย่างนี้ทั้งสองแง่มุม
อืม
คนที่โดน คนที่โดนเยอะที่สุดคือใครรู้ไหม
พี่พี่แอน
ถูก
ซึ่งพี่แอนงงอยู่เพราะว่าฉันไม่ได้เขียนบทเธอ
พี่แอน หลายคนบอกว่าพี่แอน
เออ
พี่ พี่แอนรับจบ
เออ
เออ แต่ก็นั่นแหละ พี่แอนก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่คนที่ออกมา
อืม
feedback ก็คือหนุ่มต่อธนภพ
อ๋อ
เพราะว่าคุณต่อเนี่ยเล่นละครอีกหนึ่งเรื่องที่พี่แอนเป็นคนจัดก็คือ อ่า หนึ่งในร้อยเออ
ค่ะ
เป็นพีเรียด น่ารักน่ารักเล่นกับยาย่าอุรัสยาว่า
เออเออเออใส
เฮ้ย แล้วละครมันจะแบบยังไงล่ะเออ
ๆอืม
มัน มัน มันจะโดนใจแฟนๆหรือเปล่า หรือมันจะใช้คำว่าบ้งไปเลยหรือเปล่า
เออโบ้งเออ
พี่ต่อก็ตอบดีนะ
ค่ะ
ว่าในส่วนของตัวเองเป็นนักแสดงเนี่ย ตัวเองทำเต็มที่แล้วที่เหลืออยู่ที่คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เออนั่นแหละก็เป็นดราม่ายาวมาจนถึงฉากปัจจุบันตอนล่าสุดที่เพิ่งจะเห็นกันไป
อืม
ล่าสุดก็คือคุณเกรซในเรื่องคือคุณพอ
ค่ะ
ดับดิน
แบบนี้
ดับดิน
ตาย
เออคุณพอสิ้น
เอองง งงงไปหมดเออก็อยู่ๆตาย
ก็คือเป็นนักข่าวก็ไปทำข่าวในภาคสนาม
เออ ชอบมาก เออ
เออ ก็คือเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เออ
คนก็เลยงงว่า อ้าว แล้วปกติว่าเปิดเวลาสำนักข่าวเขาออกไปทำข่าวอะ สถานที่ที่เขากราดยิงกันหรือว่าแบบมีสงครามกัน เขาส่งนักข่าวไปทำเหรอ?
อันนี้ก็คือก็คือคุณผู้ชมเนี่ยดูอ้างอิงความเป็นจริงเออซึ่งจริงๆเนี่ยการทำข่าวเนี่ยเราไม่สามารถไปอย่างขนาดนั้นได้
อืม อื ม เออ
แต่เราอยู่ในระยะรอบนอกอะไรอย่างเงี้ยได้นิดหน่อยเออ
อา โดย โดยมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล
เออใช่ใช่
แต่ที่มันพีกกว่านั้นตรงไหนรู้ไหม
คือยังไง
คือพอความสัมพันธ์ของ
อืม
ของคุณเจมส์
ค่ะ
กับคุณโบในเรื่องเนี่ย เขามีความสัมพันธ์ปุ๊บเขา
สปาร์คอืม
เขาก็เขาก็มี มี มีน้อง
มีบุตรมีบุตรอีก
มีบุตร มีน้อง คือน้องน่ารักมากแต่สุดท้ายปุ๊บ
เออ
ตอนที่ก่อนที่คุณพอลหรือคุณเกรซที่จะเสียชีวิตเนี่ย เขามารู้ว่าตัวเองเป็นหมัน
ค่ะ ชอบมากแต่มีบุตรอืม
เออ
ช็อกเออซ่า
แฟนคลับก็เลยเศร้าใจเลยก็เลยกลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์
เศร้าใจ
drama สนั่นไปเลยเรื่องนี้เออ
เออเออเรื่องเออ
นั่นแหละแม่เออ
มาอีกเรื่องหนึ่งนะ ดราม่าเหมือนกันถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพรีเซนเตอร์กับนักแสดงดาราซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันของคู่กันอยู่แล้วนะเธอเนาะ
เออ ๆๆ
เออเวลาที่เราจะได้พรีเซนเตอร์สักเรื่องเนี่ยบางไม่ใช่สักเรื่องสักอย่างสักชิ้นเนี่ยบางคนเนี่ยสมมติเธอเป็นดารา
อืม เออ
เอ
อา
ฉันเป็นดารา บี
ฉันเป็นดาราเออยู่แล้ว
อ่ะแล้วเธออะรับพรีเซนเตอร์สมมติยาสระผม
เออ อา
ราคาสิบบาทสมมติสมมติสมมติ
อ๋อ สิบ บาท สิบ บาททองได้ไหมแม่?
สิบบาทเออสิบบาทแล้วทีเนี้ยฉันเห็นอุ๊ยอีอีดาราเอเนี่ยมัน
เออ
อยู่กับแบรนด์นี้มันนานแล้ว
มานานนมนาน
เอาได้ได้เดี๋ยวเจอฉัน
คะแนนอาจจะดร็อปลงหน่อย
ก็เลย ฉันก็เลยไปคุย
อา
ฉันขอห้าบาท
ไปคุย ไปคุยกับแบรนด์ดังแบรนด์ยาสระผมของฉันนี่แหละ
ใช่ฉันขอ
ที่ฉันเป็นนี่แหละ
เออฉันให้ห้าบาทเดี๋ยวฉันแถม ad จุ้งๆเลยเสร็จปุ๊บเขาก็เทเธอเลยไงก็ก็มาใช้ฉันไงเออแต่เรื่องเนี้ยก็คือแบบเกริ่นๆแล้วกันเกี่ยวกับ
เออ อืม เออ
เรื่องราวเลยนะ
แต่เห็นที่รู้มาก็คือ
เออ
ก็โดนฟาดกลับอยู่นะว่า ดังให้เท่ากับดาราเออย่างฉันก่อนเถอะ อะ เป็นยังไงฟังอีเจ๊เคดีกว่าจ้ะ
ไปค่ะ
มาทางนี้จ้าฉันมีเรื่องเล่าเขย่าตึกย่านดังไฮโซมาฝากนะจ๊ะ เมื่อผู้จัดการคนดัง ปั้นเด็กมาใหม่ไฟแรงเวอร์ เปรี้ยงปร้างชั่วข้ามคืน แล้วอยากจะซัดอดีตเด็กเก่าที่ตีจากตัวไป ด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกว่าแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ย ที่เด็กเก่าของตัวเองได้มา มาจากการหาของตัวเองพอใกล้จะหมดสัญญาแบรนด์นั้นเนี่ย ก็เอาเด็กใหม่ไฟแรงเวอร์ไปขาย โอ้ยแต่งานเนี้ยถูกแบรนด์ดังระดับโลกฟาดกลับ ว่าดังไม่ถึงขั้น ดังแค่ในไทยยังสู้คนอื่นไม่ได้ จะเอาไประดับโลกยังไง งานเนี้ยก็เลยต้องเก็บเศษหน้าหอบกลับบ้านนะสิจ้า
โอ้โฮ เป็นไงล่ะ แซ่บนะ
แซ่บ
เอาจริง ๆ คือเรื่องแบบนี้นี่เกิดขึ้นหลายข่าวหลายคราว
ใช
รอบ่นี้คือย่านดังใช่ไหม?
ย่านดังแถวแบบ
เออ
เฮ้ยอยากเรียนมาสวองเลย
เออ เป็นอา
อ้าวอ้าว
ฉันไม่ได้พูดว่าอโศก
อ้าวฉันก็ไม่ได้พูดเอาอาจจะเป็นองครักษ์ก็ได้เออ
เออ อะ จะยังไงก็ถามอีเจ๊เคดูแล้วกัน เผื่อมันจะบอกนะว่าแบบใคร
ย่านไหนเออ
เออ อย่าไปหาทำเดี๋ยวโดนฟ้องอะนะ
เอออีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวหวานๆเธอ
อืมกลับมาเป็นเรื่องราวดี ๆ บ้าง
ทุกคนก็อยากจะให้แบบแมรี่วู
เออ Merry Birthday
้ จริง
<chuckles>
Merry Merry birthday อะแม่พอกลับมา
กลับมา Merry Christmas
กิดมาชอบมาก
<chuckles>
สำหรับนางเอกสาวนะคะคุณมิ้นท์ชาลิดาซึ่งคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มเนี่ยคุณภูผาภูจิตเนี่ยแต่ฉันลงมันนมนานเหลือเกิน
ครับ อืม เออ เมื่อไหร่จะแต่งงานสักที
เออนี่เขามาบอกนะว่าทำไมเนี่ยเขาถึงต้องรอ
อา อืม
ผู้ชายคนนี้ไปฟังจากปากคุณมิ้นท์เลยค่ะ
เขาก็คือคนที่ดีมากอะไม่ไม่เที่ยวไม่อะไรไม่อะไรแบบมีความสันติดังนั้นว่าทุกวันนี้จะจะหาคนแบบนี้ได้อีกก็ก็ยากเขาชอบอยู่เขาใหญ่ก็กลายเป็นแบบเออเราก็อยากชอบเหมือนกันคือแบบกลายเป็นเขาก็ทำให้เราจากเราเป็นสาวสังคมเขาก็ทำให้เรา จากเราเป็นสาวสังคมเขาก็จะสามารถเปลี่ยนเราให้เราแบบไปอยู่เขาใหญ่โดยที่อยู่เขาใหญ่ของมิ้นเมื่อสมัยก่อนฉันจะออกไปคาเฟ่ฉันจะออกไปกินนี่ฉันจะออกไปเที่ยวนี่ทุกวันนี้คือฉันอยากจะอยู่บ้าน
อืมเป็นไงล่ะ
อืมชัดเจนนะว่าทำไมถึงต้องรอ
ใช่
หนูก็รอเหมือนกันนะ
รอเหมือนกันพี่ก็รอเหมือนกันแต่แต่มีมีใครมารอรับเราไหม
รอ ไม่มี
เออ
มี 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 มีแค่แบบพวกแบบ
อ่ะวินมอเตอร์ไซค์
ขอหน่อย ขอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แท็กซี่ อ่าคนขับรถเมล์
เดี๋ยวนี้ก็คือแบบอัปเกรดแล้วนะ เป็นชาว
โบ๊
เป็นเป็น
แก๊ป
เป็นชาวต่างชาติแล้วนะเออ
เออยังไงใคร
เขาก็ทำงานอยู่ <laughs>
อินเดียอินเดียเออพอคุณผู้ชมค่ะดิฉันยังรออยู่นะคะเออ
รอใคร
ฮะ
รอใคร
รอเหมือนมิ้นท์น่ะ
เอาดีๆ
รอเหมือนมิ้นท์
พูดหรือเปล่า ให้พูดหรือเปล่าพี่จี้
พี่จี้ไม่มีค่ะ
อา เอาโสดเหรอ
แยกแยกแยก
เออ
วาย
ให้มันจริง
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ผ่านทางแพลตฟอร์มคมชัดลึกออนไลน์ครับ